ระบบเงินเดือนพนักงานนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพิ่มพนักงานนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ส่วนนี้เป็นการจัดการข้อมูลของพนักงานทั้งหมดนะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ สามารถเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลพนักงานได้นะครับ ก็มาที่เมนูเพิ่มพนักงานตรงนี้นะครับ กดไปแล้วก็ใส่ชื่อแผนกนะครับ เลือก ที่เราไปตั้งค่าไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ แล้วก็พิมพ์ชื่อตำแหน่งลงไปนะครับ พนักงานคนนี้จะให้ตำแหน่งไหนนะครับ เขาสมัครทำงานตำแหน่งไหน ใส่ไปนะครับตรงนี้รหัสพนักงาน จะสร้างอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ ใส่ชื่อพนักงานลงไปนะครับ ข้อมูลทั่วไป ชื่อพนักงานสมมติเอานะครับ อันนี้ ใส่ชื่อพนักงานแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่แล้วก็อีเมลใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มากรอกค่าจ้างนะครับไปกรอกว่าจ้างงานให้เป็นรายวันหรือรายเดือนนะครับ เลือกได้นะครับ ค่าจ้างนะครับว่าจะจ้างเท่าไหร่นะครับ ในส่วนเริ่มแรกนะครับอาจจะ 12,000 อย่างเงี้ยนะครับ บางคนนะครับเขามีประกันสังคมอยู่แล้วก็ติ๊กคำว่าเข้าร่วมประกันสังคมแล้วนะครับ บางคนยังไม่เข้าร่วมก็ ยังไม่เข้าร่วมอะไรเงี้ย เข้าร่วมวันไหนเราก็ติ๊กไปนะครับ นี่ก็วันที่เริ่มทดลองงานนะครับ วันสิ้นสุดการทดลองงาน แล้วก็วันที่เป็นพนักงานนะครับ คนมายังไม่ได้เป็นพนักงานเราไม่ต้องกรอกก็ได้ตรงนี้คือมาแก้ไขทีหลังได้ครับพวกนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะครับ ใส่ลูกน้ำจะไม่สามารถบันทึกได้นะครับ ใส่แค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพิ่มพนักงานนะครับ ก็จะบอกหมดนะครับ อายุงานนะครับ ชื่อแผนกชื่อฝ่ายอะไร ตรงรูปฟันเฟืองนี้นะครับ สามารถแก้ไขข้อมูล ใส่ตารางการทำงานหรือว่า นี่เรามาแก้ไขได้นะครับ ตารางทำงานนะครับ สามารถเพิ่มอันนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะมาเพิ่ม สมมติให้เขาเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปอย่างเงี้ยทำงานกะเช้าหมดอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมา ที่เราพาทำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ตารางงาน เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนหัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ กดที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ บัตรพนักงานนะครับ บัตรพนักงาน กดตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขรหัสบัตรเข้าไปนะครับ เราอาจจะทำบัตรให้เขานะครับ ไว้นะครับ นี่ผมก็สมมติเอาแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ กดโค้ดออก ต่อไปก็เพิ่ม แก้ไขค่าจ้างนะครับ สามารถแก้ไขค่าจ้าง บางคน ทดลองงานผ่านละจะเปลี่ยนค่าจ้างให้เขาหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทางเจ้าของร้านนะครับ เนี่ย เปลี่ยนเป็น 13,000 แก้ไข ถ้าจะแก้ไขก็กดรูปดินสอแล้วก็แก้ไขไป ถ้าไม่เอาก็กดกากบาททิ้งนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการเพิ่มเงินนะครับ เงินเพิ่มนะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นรายการแบบเบี้ยขยันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าค่าคอมมิชชั่น ก็ว่ากันไปครับ สมมติผมเอาเป็นเบี้ยขยันก็แล้วกันนะครับ ทำงานครบเดือนหนึ่งก็อาจจะได้เงินเพิ่มจากจุดนี้ไปนะครับ นอกเหนือจากเงินเดือนนะครับ อาจจะให้500ก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพิ่มลบแก้ไขหรือว่าจะเพิ่มอีกกี่อันก็ได้นะครับ อาจจะเพิ่มค่าคอมเข้าไปอีกก็ได้นะครับ ค่าคอม 1,000 ก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เงินหักนะครับ หักแบบ มาสายอะไรพวกนี้นะครับ หักครั้งเดียว หักประจำหรือว่าทำงานผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับ เราของเสียหายเราก็อาจจะพิมพ์ สมมติผมเอาหักมาสายนะครับ มาสายจำนวนเงินหัก50 บาทนะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูล หักครั้งเดียวแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลบได้ แก้ไขก็นี่บันทึก หัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ การลางานนะครับ ตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ลานะครับ กรอกข้อมูลไปอาจจะ ป่วยนะครับ ลาป่วยหรือว่าลาคลอดหรือว่า ลาพักร้อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ลาเต็มวันลาครึ่งวันลาเช้าลาบ่ายก็ว่ากันไป จะหักเงินเขาหรือว่าไม่ก็แล้วแต่ทางร้านนะครับนี้ออกไป แล้วแต่ข้อตกลงนะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ลาป่วยตรงนี้นะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ สามารถลบได้นะครับ ลบข้อมูลออก ลบชื่อของ พนักงานคนนี้ออกได้นะครับ